เด้เอาแกบใส่ก็รู้สึกว่าเริ่มชัดขึ้นแฮะ แกบขี้ไก่ <laughs> นี่ผักบัว มันบ่อยากแดดเนาะพี่น้องยังบ่ทันโหดซ้ำตื่นเช้ามา อู้คิดว่าสิหมอดบ่ทันหมอดซ้ำอันนี้แม่น้ำขิงยังเป็นอายขวัญอยู่ ต้องหมอดคักๆเนาะพอดีแหละค่ะมันหอมๆไปเนาะตัวใดมันบ่ทันอัน โหดน้ำใส่ยังบ่อันนี้พี่น้อง <laughs> วัดมาจักสิโหดเนาะ มาแต่ตลาดพี่น้อง กำลังงาม กำลังสวยเลย แต่ว่าบ่อยากงามปานใดดอกเพราะว่าแถวนี้จะเป็นหยังมันคือบ่ขึ้นเนาะฝุ่นบ่พอบ่หรือว่าแนวใด ใส่หลายก็คือจั่งว่าย้านเค็มกับปานนี้ <laughs> มาแม่น้ำขิงจั่งสิโหดพี่น้อง สะออนผักชี กับผักหอมป้อมเกิดแบบว่าแตกเบิดคูเหง้าคูเม็ดอีหลีเนาะ เป็นจีๆกันอยู่ หนาวแล้วพี่น้อง ฮะ หน้าก็สิขาวแหน่พี่น้องมื้อนี้เพราะว่าตื่น ตื่นแต่เช้าเนาะ <laughs> ตื่นแต่ดึกๆพู้นสิไปตลาดเนาะพี่น้อง สบายดีสบายดีเด้อว่าพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเด้อมื้อนี้มาพ้อกับแม่น้ำขิง สิไปตลาดอีกเด้อพี่น้องสิประมาณนี้แหละคลิปแม่น้ำขิง บ่อยู่เรือนก็ไปตลาดสองอย่าง <laughs> เพราะว่าก็บ่ได้ไปตลาดก็บ่รู้สิไปไสแล้วเนาะพี่น้องจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อเนาะ ฝากรับชมคลิปคือเก่าเนาะพี่น้องที่สำคัญก็ เบิ่งโฆษณาให้แม่น้ำขิงแหน่เด้อพี่น้องพอได้มีรายได้เนาะ เพราะว่า ก็ได้นำ การรับชมโฆษณาของพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ซุคนเนาะ คันว่ากดข้ามแล้วก็คือบ่ได้เด้อในคลิปนั้นเนาะพี่น้อง ปะมื้อนี้แม่น้ำขิงสิไปตลาดเช้าบ้านคำแปงพี่น้อง ซึ่งว่าไอ้ดอนเพิ่นอยากกินปลานิลเนาะ เพิ่นสิ อยากนึ่งปลานิลนะพี่น้องอยากได้ปลานิลมานึ่งกินเนาะ อยากได้เมนูปลานิลนึ่งว่าซั่นซะ <laughs> บอกก็ไปก็มาขอโทษขออภัยพี่น้อง <laughs> แล้วก็สิไปซื้อของกินมาให้อีพ่อเนาะพี่น้อง เพราะว่าเราไปมื้อหน้าเราบ่ได้มีเวลาไปตลาดนะพี่น้องเพราะว่า ช่วงนี้เราก็คุมลงนาแซงเนาะตัดหญ้าตัดยุงไปซั่นแหละ แต่ก็บ่ฮู้ว่าสิได้อิหยังล่ะมาให้เรากินก็บ่ได้โทรถามพร้อมพี่น้องเพราะว่า คำว่าโทรถามเราให้อีพ่อเราสิมักแบบว่า มีของกินเด้อนะล่ะบ่เอาดอกบ่อยากอิหยังดอกจั่งซี้นะแบบว่าคล้ายๆแบบเกรงใจพี่น้อง <laughs> เลาจะบ่ค่อยบอกหั้นบอกนี่เนาะแบบว่าคันเราถามว่าอยากอิหยังอยู่บ่กินอิหยังอยู่บ่เลาสิแบบว่าบ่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 อยากดอกมีของกินอยู่กินบ่อึดซี้นะที่จริงน่ะบ่มี <laughs> แต่บ่อยากบอก เกรงใจลูกเนาะแต่บัดเดี๋ยวแม่น้ำขิงสิไปหาเบิ่งเลามักกินเป็นประเภทแบบว่าเลาบ่ค่อยมักกินของมันของอันนี้เนาะพี่น้องสิไปหาเบิ่งกบเบิ่งเขียดแล้วก็ปลาเนาะแล้วก็เป็นพวกเห็ดจั่งซี้นะเลามักกินแบบ แนวใดบ่มีไขมันน่ะเป็นหมูเป็นหยังจั่งซี้เลาแฮ่งบ่กินเลยเนาะเป็นหมูเป็นหรือว่าปลาแนวพันธุ์เนาะปลาดุกปลานิลพันธุ์จั่งซี้เลาแฮ่งบ่กินเนาะพี่น้อง คนพยาธิหั้นนะผู้เฒ่าหั้นนะกินไปแล้วก็ปวดเนาะไปพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ตลาดเลย <laughs> ไปคนเดียวคือเก่าเนาะพี่น้องลูกสาวทันตื่นป๊าดหนาวคักพี่น้องเอ้ยปานนั้นน้องน้ำขิงแอวอยากมานำเมื่อวานว่าสิไปสวนให้เด้อเนาะแม่ก็บ่ชวนดอกเพราะว่ามันเย็นหลายแถมเพิ่นเป็นหวัดพร้อมเนาะเดี๋ยวสิบ่สบายไปตื่มอีกจนสั่นเพราะว่าอากาศมันเริ่มหนาวแล้วเดะบ้านเราเนาะเพิ่นเอาบ่ทันได้ตื่น <laughs> เดี๋ยวซื้อขนมมาอ้อยกันเช้าเที่ยงเย็นเย็นเย็นโอ้ยฮอดตลาดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> เบิ่งน้ำหูน้ำตาย้อยสุดทางเนาะขี่รถมานำเช็ดน้ำตานำสะอื้นนำเขาสิว่าแม่น้ำขิงเป็นอิหยังเดะเนาะเขาบ่จักเขาก็สิว่าเช้านี้เป็นอิสังเดะมีเรื่องทุกข์ใจอิหยังอยู่บ่บ่ได้แพ้ลมพัดตาพี่น้อง <laughs> น้ำตาย้อยน้ำตาหยั่งโอ้ยเป็นหวัดพร้อมแสบตาพี่น้องเนาะเวลาขี่รถจักรมายามเช้าอะลมมันแบบว่าพัดตาเลยนะตาแดงตาบวมไปเดี๋ยวแม่น้ำขิงไปย่างเบิ่งของกินกับพี่น้องว่าสิได้อะไรบ้างนะของเด่นพี่น้องเดี๋ยวแม่น้ำขิงเบิ่งของเด่นให้ลูกสาวก่อน <laughs> ว่าทันได้อิหยังดอกอันเท่าใดฮะโอ้ <laughs> ทุกอันโอ้เขาเอามาเซลเนาะทุกอันสิบห้าพันอันใดดีเพิ่นมักเล่นอิหยังตักดินเล่นบ่กะแลมไอศกรีมอันละสิบห้าพี่น้อง <laughs> เลือกให้ลูกสาวไปเล่นก่อนนั่น <laughs> แนวหนีบว่ะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บว่ะเขาเด่นเนี่ยอะไรอันนี้ อือ ทุกอันสิบห้าพัน เอาไอศครีมก่อน นี่ มากินไอศครีม ก็ได้เสียเขาเนี่ย ไอศครีมแล้วก็อิหยังอีก โดด อันนี้มันบีบได้บ่ อ่ะ วัดกับพ่อวัด นี่คือหมอเอาเนี่ยหนีบดีกว่า เอาสีแดง อ่ะ
เอาไหมเอ้ย
สองอัน
ค่อยจริง
สามสิบบ่
ๆโต้เลยแค่น่ะ ทำตัวก็มีเลย
พอกินกระยา <laughs> เอาของเด่นลูกสาวก่อนพี่น้องนะ เด็กน้อยก็มาซื้อ ปาดคน ออกมาเด้อจักสิซื้อซอย เสื้อผ้ามือสอง แม่น้ำขิงมาเพาะเบี้ยผักอีกแล้วพี่น้อง ตาสะออนแต่อยากมีพื้นที่ปลูกเนาะ ปลูกได้หลาย เบี้ยผักกาด อยากได้อยู่แต่บ่มีพื้นที่ปลูกแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็จะผักหลายแหน่ ผักเขาปลูกเองแหน่ก็ปานนี้เนาะ
มาเด้อมาประกาศนะ
อืม ใช่เด้ปลาอีพ่อคือบ่เห็นเดะ ปลานี่เนาะมากินอยู่
ป้าบอก
กองเท่าใดปลาอิหยังวะ อืม เขาเอิ้นปลาหยัง
ห้าสิบ
เป็นแบบปลาปากปลาหยังบ่มีเนาะ บ่ค่อยมีอิหยังพี่น้องเอ้ย สิเอาปลานิลนี่แหละ โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ ตัวส่ำหนึ่งบ่มีบ่เฮ้ย น้อยกว่านี้บ่มีบ่เฮ้ย เพราะว่ามันใหญ่หลายมันนึ่งนานสุก มันแบบว่ามันบ่พอซึ้งนะพี่น้อง โลเท่าใดปลานิล ฮะ ห้าสิบแปดเหรอ โอ๊ยตายไปแล้ว อืม เออ เออขอเอาตัวสีนี่เด้อ เออ เอาอีกตัวหนึ่งมาค่ะ เอาตัวใดล่ะ
เอาตัวนี้เบิ่งเฮ้ย
คือใหญ่มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
ตัวนี้มันอ้วนเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้มันอ้วนเนาะ
<laughs> เลือกอยู่เด้อ
เอาเบิ่งเฮ้ย
เลือกนี่แหละเพราะว่าเอาไปได้มันก็บ่เบิด ตัวหนึ่งห้าสิบแปดอันนี้สามสิบสามเนาะพี่น้อง สิได้แต่ปลานิลนี่ล่ะ ปลาแนวอื่นแล้วก็เห็ดแล้วก็บ่เห็น
โลเต็มโล
มาเบิ่งปลานี่พี่น้อง
โลเต็มโล
อีพ่อเลาน่าสิมักกินอยู่ เอาไปแกง เอากล่องนี่ก็ได้
กล้องหาซีบ
กล่องห้าสิบ ว่ามันเป็นปลาคองบ่ปลาอิหยังเขาเอิ้นน่ะ
ป้าน้ำกองเฮา
เขาเอิ้นปลาอิหยัง ปลาหนู
ป้าเนี่ยป้าแสบ
บ่ แกงเนาะ
อืมแกง
ซื้อไปให้อีพ่อเพราะมันบ่มีอีกแล้วหั้นนะพี่น้องเอ้ย
ป้าแสบเลยนี่
อืม คิงดอกเบิ่งมันที่ทำอิฐว่าอยากได้เป็นปลา
ย่ามนี่ย่ามย่ามมันถือแล้วจังแหละย่ามนั้นทันยังหายโลนึงแสนหา
ปลาปากปลาอีก่ำจั่งซี้ มันบ่มีก็เลยได้เอานี่แหละ แล้วก็คือสิมักคือกัน
ไปซื้อนี่เฮีย
ผักลวกวะ
สามมาซีดเอาแน่ก็มาซีดหาเฮ็ดสิ
เออขอจำดูดนะเขาก็เอาออกโดดนะอันแน่พักเพราะว่าพักเอาให้ซื้อตั้งแต่วันอันนั้นผลหายใจเปลี่ยนเอามืออ่านดี
ไปหาซื้อผักกาดเขาปลูกเองอยู่หั้นเนาะ แม่น้ำขิงแหนมเบิ่งตอนมาคือจั่งงามงาม
มามาซื้อผักกาดมา
พักนั่งพักนั่ง
มัดเท่าใดแม่
มันหาพันพักหน่อย
เอาสองมัดก็ได้
อ่อน
อ่ะผักปลูกเองอะ
เออปลูกเองลูกเลยฉันจะมุดไก่หั่น
มัดห้าพันกีบ
มันจะปลูกเองเมื่อแล้วงานสิ มูสิใจร้าย
<laughs>
ทำสิใส่
ของข้อยก็กำลังปลูก
เออ
ยังบ่ทันได้อันนี้
ไก่ สีหมูกับปะไหนสีไก่กับปะนี่สีงัวกับปะนี่
อะ
ทำสีใส่ยังไงขอบใจ
เอาอิหยัง <laughs> ย่างกลับไปกลับมาอยู่เดะได้หยังแหน่บัดนี้ ได้ปลา นิลแล้วก็ปลาอีพ่อเนาะ เดี๋ยวเบิ่งเดาะเบิ่งซอยนี้ก่อนเทื่อว่ามีเห็ดให้อีพ่อพี่น้อง เห็ดขาวเนาะ เพราะว่า แต่ละเทื่อหั้นมีได้ หลายพร้อมเขาเอามาแต่ว่าวีคนี้บ่เห็นเนาะ คนก็บ่ค่อยหลายเดะขายเครื่อง
มือได้เสร็จอีกคนสิคะ
ปะพี่น้องแม่น้ำขิงสิได้มื้อละมันบ่มีอิหยังตลาดก็ได้เพราะว่าคนบ่หลายเนาะ คนบ่ค่อยมีบ่ค่อยหลาย ได้แต่ปลาให้อีพ่อแล้วก็ปลานิล ให้อ้ายดอน แล้วก็กระดูกหมูหน่อยหนึ่งพอได้ไปต้มยำเนาะ ประมาณนี้ล่ะพี่น้องของกิน มาตลาดเนาะ ก็ผัก ไปหาเลาะซื้อขนมให้ลูกสาวก่อน เห็ดก็บ่มีพี่น้องเอ้ย เห็ดขาวเนาะ มีแต่เห็ดนางฟ้าอีพ่อเลาก็บ่มัก แต่เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้ามันต้องก้อยนึ่งเนาะพี่น้อง แกงบ่แซ่บ โอ้นี่เด้นี่เด้นี่เด้ เบิ่งหาเบิ่งก่อน แม่นบ่ อ๋อนี่เด้ นี่เด้ กระทุงเท่าใด ปักกระทุงนิดนึง สาวพันเห็ดขาวพี่น้องเห็ดใส่แกงนะเอาเงินก่อน มาแล้วพี่น้องเนาะ บ่อันนั้นเงินจะมาพอค่ะ รถก็เฮาหาพัน ฉันได้ยืมมาวันหนึ่ง <laughs> ซื้อของจนลืม ยืมนำอันนั้นน้องเนาะ เห็นน้องอยู่ตลาดพอดี น้องสาวลูกน้าสาว โอ้พี่น้องเบิ่งความมาลมแน่ ขี่ไปก็บ่ได้คอยไป โอ้ยแดนมาครับอีแม่เอ้ยตาตั้งมาบ่ได้ขนมพ่อก่อนว่าสิไปซื้อขนมเงินแม่เบิด <laughs> เดี๋ยวบ่ได้แม่พาไปซื้ออันนี้นี่นี่นี่แม่ได้อันนี้มาให้นี่ เห็นอ่ะอะเจ้า ถืองามๆเอ้ยมีแต่ปวกหัวหญิงถูกแน่ผู้ไปเอาน้ำเมื่อยนะเอ้ยแบ่งน้องได้ดู ไปเอาน้ำเมื่อยไปดูไป <laughs> มีแต่ปวกหัวฟู บ่ได้จะสิพาไปซื้ออยู่ห้านค่ะ เงินบ่เหลือ เงินเบิดคักเบิดแหน่ก็เงินไปสามแสนเนาะพี่น้อง เพราะว่าได้อันนั้นปลาอีพอ แล้วก็ปลานี่แล้วก็บังเอิญไปซื้อซี้นหมูหั้นนะ นี่ได้เห็ด อู้ ไปอีพอเราเมื่อหน้าได้แหละมื้อแลงผู้ใดจั่งสิได้เอาไปให้เลา โอ้ยหนัก ไปตลาดก็มาหดพาพี่น้อง ว่าแต่เช้าบ่ทันหด เห็นเบี้ยผักหลายหลายแต่ก็อยาก ซื้อมาปลูกอยู่พี่น้องเอ้ยใบมันคือตายมันเก็บปลูกไปจ้ะ มาหากจะได้บ่มีเนื้อที่เนาะพี่น้อง บ่มีบ่อนปลูกหั้นนะมันนานบ่หลาย
นี่ล่ะ
ถ้า
หลังบ้านหั้นเดะ
ถ้าปลูกโอ้บ่ทันละเฮ็ดเด้อ หลังบ้านก็ได้
หลังบ้านไว้ปลูกบักถั่วบักแตง
อยู่หนองสาเนาะ
อืม
จักยามใดเขาจนได้เก็บแล้วของเขา
ปลูกยามมันบ่มีนะ
บ่โทษแล้วก็จนกลาย
ยามมันอึด
ได้ได้บักถั่วก็ผักเขาปลูกเองเลย
อืม
อยู่ตลาดนั่นก็ได้
ยามนี้มันฮอดยามมันแล้วเดะ ยามเขาปลูกผักปลูกของ มันก็ถูกบัดนี้ผัก
จักหน่อยก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็ใหญ่จึกผึกน้ำนี่ก็กินบ่ทนดอกนะ
อืม
ภาษาครัวเดียวซื่อๆผักชีผักหอมป้อมผักกาด เบื้องนั้นก็ยังบ่ทันได้บ่งดอกนะ อะไร โอ๊ยเซาหัวฟูเฮ้ยเซาหัวหยังหัวฟูอูย <laughs> เป็นหวัดเด้อกูหน่อยก็ได้อากาศเปลี่ยนโอ๊ยแต่อีต้นเด้ โอ้ยเป็นหวัดแล้วนั่นเด้นั่นเด้นั่นแม่เบาล่ะ ฮะ แม่ก็ยังหูดังแดงๆ โอ้ยเบิ่งแม่เช็ดให้โอ้ย แม่เช็ดหมูให้ อืมนี่เรียบร้อย อ่ะสบายดีป่ะลุงแน่ สบายดีป่ะลุงเว้ย ไปอยู่ในเฮือนเด้อ มันเย็นเด้อสบายดีป่ะลุงติล่ะ สมาหามาเฮ็ดคิ้วซนแนวน่ะ อะจุ๊บแม่นะจุ๊บแม่จุ๊บแม่นะพี่จุ๊บแก้มพี่จุ๊บแก้ม <laughs> ไอ้เกินเอ้ยจุ๊บปลาลุงบ่สบายดีปลาลุงในที่ถูกกันมั้ยถูกงามสบายดีปลาลุง
ชื่อว่าไอศกรีม ชื่อว่า
ไปเด้อไปหาล้างหน้าแปรงฟันเด้อเจ้าเด้อ
ชื่อว่า
ไปโรงเรียนอยู่บ่มื้อนี้มื้อใดฮู้บ่ไปเซง
มือ
ฮะ
ปี สิบสาม
<laughs> ปีสิบสามอีหยังวะเจ้าได้เซงนักเรียนเก่งบ่เจ้าฮะน้องน้ำคิงได้เซงนักเรียนเก่งได้พี่น้องเพิ่นเนาะเจ้าน้อยครูสิพาไปเซงนักเรียนเก่ง
อืม
เพราะว่าเพิ่นเรียนอันนั้นดีคะแนนเพิ่นมีแต่บักสิบพี่น้องเอ้ยครูก็ได้สิพาไปเซงนักเรียนเก่ง
โอ้ยเอามา
ในห้องเนาะมีเพิ่นแล้วก็มีไผอีกล่ะโดยเอาให้น้องได้ลูกไปไปไป
นางบาชนะ
โอ้กับหมู่จะสองคนบ่เออนักเรียนสามสี่สิบมีน้องน้ำคิงเนี่ยไปกับหมู่เพิ่นสองคนพี่น้องเอ้ยเก่งขนาดลูกสาวตั้งใจเรียนเขียนให้มันเก่งๆเด้อไปเจ็ดโมงครึ่งแล้วไปหาล้างหน้าแปรงฟันให้มันเรียบร้อยเกาผมงามๆแล้วใส่สูทนักเรียนแม่ซักให้ใหม่แล้วเสื้อนักเรียนใจบ่ไป
เชียงคือขา
ฮะ
เชียงคือขา
<laughs> ไปไปไปหนายังมุมอยู่โอ๊ยบ่งาม
เอ้ยยายมันเพีย
ไปหากินข้าวแล้วก็ไอ้ดอนเพิ่นก็สิออกมาหน้าเนาะพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องคลิปแม่น้ำคิงจะได้กะฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเนาะฝากรับชมโฆษณาให้แหน่เด้อเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายพี่น้องสบายดีเด้อ